สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้เฮามาทดสอบนะคะ ทดสอบว่าวผีหลอกหน่อยนะคะ พี่น้องคะผีหลอกเกาหลีเด้อค่ะเด้อนะคะ พี่น้องก็ขึ้นอยู่ค่ะ ก็ถือว่า
ลมบ่ดีพี่น้อง ลมบ่ค่อยมี
ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ พี่น้องว่าวผีนะคะ ประดิษฐ์โดยบ่าวเดนะคะ
เออขึ้นดี
ถือว่าใช้ได้นะคะ มีร้อนค่ะ มีร้อนค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้มีร้อนมีร้อนนะคะ โอ้โห ขึ้นดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าลมบ่มีนะคะ
ลมบ่มีพี่น้องเอาลงก่อน <laughs> โอ้แจ๋วแต่ว่าขึ้นเสย กลับเข้าครับ บ่มีลมพี่น้องลมคอยแห้งครับ
แก้ว
ลมเบานะครับเดี๋ยวมื้อใดลมไม่แห้งเดี๋ยวเอามาทดสอบใหม่พี่น้อง ขึ้นดีพี่น้องแต่ว่า ลมบ่มีครับผม ไปนะพี่น้องลมบ่ดีครับผม ก็ขึ้นได้เยอะ สนุกกันดังค่อยๆ ลมบ่แห้งครับผม ว่าวผีนะครับ กับบรรยากาศตอน6 โมงพี่น้อง6 โมงเกาหลีใต้นะครับผม นี่เป็นบรรยากาศภูเขาครับพี่น้อง บรรยากาศภูเขา สนามแล่นว่าวเฮาอย่างดีครับ ว่าวผีเฮา ขึ้นอยู่แต่บ่นิ่งครับผม ลมเบาครับ เดี๋ยวสิไปกระตุก ฟังเสียงธนูให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ดึงฟังเสียงธนู <laughs> ดึงฟังเสียงธนูนะครับผม ลมบ่มีเลยครับผม ลงแล้ว เดี๋ยวปล่อยเสือกออกไปก่อน ลมค่อยแฮง งอกแงกงอกแงกอยู่พี่น้อง ลมบ่นิ่งนะครับผม สนูก็บ่ดัง ว่าสิค้างคืนก็คือสิบ่คือดอกพี่น้อง ขึ้นบ่ปานใดครับผม ลมบ่ดีครับ สนูก็บ่ดัง ดังค่อยๆ เดือนนี้ทั้งเดือนพี่น้อง บ่มีลมให้บ่าวเดทดสอบเลย มีก็สิประมาณนี้แหละครับผม งอกแงกงอกแงกจั่งซี้ล่ะครับ ช่วงเดือนหน้าลมน่าจะแฮงอยู่ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงกว่านะพี่น้องเนาะ อีกจักหน่อยคือสิลงครับผม ลมบ่ดี อันนี้บ่าวเดซูมนะครับผม ลมบ่ดีครับลมค่อยๆ เดี๋ยวบ่าวเดเสียวลงก่อนพี่น้อง ค่อยว่ากันใหม่ เมื่อใดลมดีๆก่อนครับ มาครับเอาลงน้ำกันพี่น้อง อากาศหนาว เริ่มหนาวแล้วลมบ่มีแล้วพี่น้อง ผีเฮา บ่ทำงานเลยช่วงนี้ แต่ว่าถ้ามีลมก็สิขึ้นดีอยู่พี่น้อง มาครับลงน้ำกัน เรียบร้อยครับพี่น้องครับ บ่มีลมพี่น้องนะ ถ้ามีลมก็สิพอได้ ฟังเสียงสนูอยู่ครับผม ลมบ่ดีครับบ่าวเดถามมาเป็นเดือนแล้ว บ่มีลมเลยครับผมตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้วพี่น้องเริ่มมืดนะครับผมเริ่มหนาวพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ7 ถึง 9 องศานะครับผม อยู่เกาหลีใต้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวเดก็มาทดสอบ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นรอบที่2ครับแต่ว่าลมก็บ่ดีคือเก่าล่ะพี่น้อง เดือนนี้ทั้งเดือนเลยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับหนาวแห้งพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวอาบน้ำนอนมื้อนทำงานต่อพี่น้องเดี๋ยวถ้ามีลมดีๆนะครับบ่าวเดชสิมาทดสอบ ว่าวผีให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะครับผม คือบ่พี่น้องคือผีบ่ <laughs> ว่าวผีนะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ บรรยากาศตอน6 โมงกว่าๆเนาะพี่น้อง ตอนอันนั้นสิเป็นดวงจันทร์เด้อครับผม ขึ้นอยู่ <coughs> หม่องภูเขาพอดี ภูเขาบรรยากาศหม่องบ่าวเดอยู่สิ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เริ่มมืดแล้วครับผม